คุณอะไรเอ่ยปิยดาสายสาม
ฮัลโหล
เชิญค่ะ
ค่ะ จะรบกวนปรึกษาขอความเห็นค่ะ
ว่า
พอดีว่ามีคุณแม่เป็นอัลไซเมอร์ค่ะ
โอ้
แล้วท่านเป็นคนชอบทานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
หวี
ซึ่งเราก็รู้อยู่ว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันไม่ดีกับสมองใช่ไหมคะ
อืมผมไม่รู้
เลยจะปรึกษาทั้งอาจารย์และก็คุณณัฐพงศ์ว่าถ้าเกิด ถ้าถ้าในความเห็นแล้วเนี่ย จะให้ทานหรือไม่ให้ทานคะ
อัลไซเมอร์แล้วใช่ไหม
ค่ะ
แกก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วนะ
คือคือคำว่าอัลไซเมอร์ของแกคือแกรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่แกจะลืมค่ะ
แล้วเราคุยกับแกรู้เรื่องไหม
ก็รู้เรื่องค่ะ
อ้าว
แต่คือก็ก็เหมือนกับว่าก็ก็เหตุผลอะไรบางทีแกก็เหมือนเด็กอะค่ะ ก็เออก็เอาแต่ใจตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำนองนั้น
เอ๊ะไม่ เอาแต่ไตตัวนี่อาจจะไม่ใช่อัลไซเมอร์นะตกลงอัลไซเมอร์แน่นอนใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะอัลไซเมอร์แน่ๆค่ะ เพราะว่าไปตรวจแล้ว
เออแล้วมันระยะไหนอะ
ก็ก็ก็เพิ่งเพิ่งเป็นค่ะสองสามปีเนี้ยค่ะ
อ๋อเหรอแล้วคราวนี้
แต่ว่าอาการมันอาการมันทรุดไปเร็วมาก
คราวนี้คุณหมออันนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยโทษ
แปดสิบเจ็ดค่ะ
โอ้แล้วคราวนี้เขาแนะนำยังไงอะคุณหมอเขาแนะนำเนี่ย
คือจริงๆเนี่ย คุณหมอเขาก็บอกว่าไม่ควรทานแอลกอฮอล์นะ เพราะว่ามันจะทำให้สมองไม่ดี แต่ในความเห็นเราเนี่ย คือแกแกทานแกทานแอลกอฮอล์มาตั้งแต่เด็กๆเลย
โอ
แล้วก็คือ้แต่ว่าไม่ได้ทานแบบ alcoholic นะคะ
อืมอืม
คือแบบอาจจะเป็นแบบเอออย่างอย่างเบียร์
เกิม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 
คืออย่างเบียร์อย่างเงี้ย คือแต่จริงๆอ่ะแกจะกินบรั่นดี
เออ
แต่แกจะก็จะกินเร็วมาก กินเหมือนเททิ้งเลยค่ะ เอ็กโอ เงี้ยขวดหนึ่งแกกินประมาณอาทิตย์เดียวก็หมดเงี้ย โอ้โห ลูกหลานก็ไม่ไหวเหมือนกัน
โอ้ งั้นแม้ก็เอางั้นก็ต้องเอายี่ห้ออื่นให้กินที่มันถูกหน่อยดิเอโอเล่นบลันดีเอ็กโอ
เดี๋ยว
คือ
แพงอ่ะ
ก็คือตอนนี้ก็เลยว่าโอเคว่าซื้อเบียร์ให้แกเบียร์แกก็ไม่ชอบ แต่คือถ้าไม่มีจะกินแกก็แกก็โอเคไงเบียร์ก็โอเค อะไรเงี้ยแต่พอเบียร์ขวดนึงแกก็ยังว่ามันมันก็เหมือนกับว่ามากเกินไป
อืม
ก็คือ ก็คือจะอธิบายแค่ว่าแกไม่ได้แบบกินมากจนกระทั่งอะไรอย่างเงี้ย คือแกกินอย่างอย่างอาจารย์ว่าแหละคือกึ่มกึ่ม
เออ
แต่ทีนี้ในความคิดเห็นของเราเนี่ย แกเป็นอัลไซเมอร์ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเราก็มีความสุขว่าให้แกมีความสุขในการกินไง แต่ลูกบางคนเขาก็จะแบบ มันไม่ควรกินน่ะแอลกอฮอล์น่ะ อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือ มติของ มติของพี่น้องไม่ตรงกันว่างั้นเถอะ
ก็
ใคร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 เป็นมีมีลูกกี่คนนะโทษ
ก็คืออย่างนี้เนาะ แปดค่ะ
แล้วใครเป็นคนดูแล
คือตอนคือตอนอยู่กับเราอ่ะ เราก็จะให้กิน เพราะว่าน้องชายน่ะเคยเห็นแก
ไม่ตอนไม่ตอนตอนนี้อยู่กับใคร
อยู่กับเราค่ะ
อ่ะอยู่กับเราอยู่กับเราเราให้กินใช่ไหม
ใช่คือเราอ่ะให้กินแต่เราเรา
แล้วแล้วแล้วพี่พี่พี่น้องคนอื่นมาเห็นบอกไม่ควร
คือพี่น้องคนอื่นก็มาในลักษณะที่ว่า
มาเยี่ยม
ถ้ามึงมึงต้องดูแลเขาด้วยนะอะไรทำนองเนี้ยคือคือแกก็คือพอถ้าแกเมาแกก็จะพูดเยอะหรือว่าถ้าแกกินเร็วมากแกก็จะแบบ
เออ
เออมันก็คืออายุเยอะอะใช่ไหมคะจะไปอาบน้ำจะไปอะไรแต่เราอะเราเราโอเคเราเข้าห้องน้ำแกอาบน้ำแกเราไปดูแกตลอด
เออ เออเอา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 เป็นว่าแบบไหนที่เราสบายใจเราทำดีกว่า ไม่ต้องไปไม่ไม่ไม่เอาเอาเอาเราเป็นหลักดีกว่าเพราะเราเป็นคนดูแลแกเอาเราเป็นหลักก็แล้วกันคนอื่นช่างมันเถอะ
ก็ก็เราเรา มันมันไม่ใช่ทุกวันไงคะคืออยู่กับเราอ่ะเราให้กิน
อ้าว
เราก็เลยเออก็เลย
ไม่แล้วแล้วไม่ได้อยู่กับคุณทุกวันเหรออยู่ผัดผัดกันไปบ้านนู้นบ้านนี้เหรอ
เออทำนองนั้นค่ะ
โอ้
บางทีแกก็บ่นอยากจะกลับไปบ้านพี่ชายก็ก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยอย่างนี้
ก็เลยเลยเรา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 ก็เลยไม่รู้คืออยากถามความเห็นอาจารย์ไงว่าอาจารย์คิดยังไง
มันไม่ผมผมผมไม่มีความเห็นเรื่องพวกนี้เพราะผมไม่มีประสบการณ์ตรงเลยอธิบายอะไรไม่ได้
อ่ะแล้วถ้า อันนี้ก็ขอพูดในทางไม่ดีนะคะแล้วถ้าเกิดอาจารย์เป็นอัลไซเมอร์ขึ้นมาล่ะ
ว่า ก็เรื่องของคนอื่นแล้วไม่ไม่เรื่องของคนอื่นแล้วไม่ใช่เรื่องของผมแล้ว
แล้วอาจารย์ยังยัง
จริงๆอ่ะนี่ผมพูดตรงๆนะ ถ้าผมเป็นอัลไซเมอร์นี่เป็นปัญหาคนอื่นไม่ใช่ปัญหาผมแล้วผมไม่รู้เรื่องแล้ว ผมไม่คิดผมไม่ผมไม่ห่วงตรงนั้นเลยถ้าถามผมนะ
ไม่ไม่และและอาจารย์ยังจะให้จะจะทาน
ไม่เรื่องไม่เรื่องของคนอื่นไงคือแล้วแต่เขาไงผมไม่รู้
อ๋อแล้วแต่ค่ะ
คือถ้าคือคือถ้าถ้าเขาเห็นว่าเราเป็นอัลไซเมอร์เราไม่รู้เรื่องอ่ะก็ก็แล้วแต่เขาอ่ะเขาจะให้เราทำอะไรเขาทำตามนั้นน่ะหรือไม่ให้เราทำอะไรเราก็ว่าตามเขาอ่ะหรือเขาจะบังคับไม่ให้เราทำอะไรก็เขาเป็นคนดูแลเราอ่ะ
อืมเข้าใจเข้าใจหนึ่ง
อืมคือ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 
ค่ะ
ไม่คือคือถ้าถ้าผมเป็นอัลไซเมอร์เนี่ย ก็หมายความว่าผมไม่อยู่ในภาวะที่จะดูแลตัวเองได้ก็ต้องมีคนอื่นดูแลก็เป็นปัญหาเขาแล้วไม่ใช่ปัญหาผม ผมคิดอย่าง
คือในความคิดเราเราก็มีความรู้สึกว่า อ่ะมันคือคือที่เรารู้สึกไม่ดีก็เพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่ามันก็ไม่ดีกับสมอง
แต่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 ตัวเขาไม่รู้ไงตัวเขาไม่รู้ตัวเขาไม่รู้ตัวเขาไม่รู้เรารู้เราก็เราก็เราก็เราจะไปสุขแทนทุกแทนเขาไม่ได้อะผมคิดอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ไหมคะการดื่ม เออเราก็เลยเอ๊ะไม่ไม่เลยอยากทักถาม
ไม่แต่ถ้าถ้าถ้าถามผมนะถ้าถามผมนะถ้าเกิดมีใครรอบตัวผมเป็นอัลไซเมอร์นะ แล้วผมต้องดูแลเขาเนี่ยนะ ผมก็จะดูแลแบบของผมอะ
คือ
เอาที่เอาที่ผมสบายใจอะ
อ๋อ
เอาที่ผมสบายใจอะถ้าถ้าผมถ้าผมเป็นสมมติว่าณัฐพงศ์เป็นเป็นอัลไซเมอร์
อัลไซเมอร์อ่า
แล้วต้องมาอยู่กับผมเนี่ย
อ่า
ผมก็ดูแลอย่างที่ผมสบายใจ ถ้าผมมีความรู้สึกว่ามึงกินเหล้าแล้วกูมีปัญหากูก็ไม่ให้มึงกินเออ
แล้วถ้าณัฐพงษ์ชอบทานเหล้าอ่ะ
อ่า
มึงจะโวยวายก็เรื่องของมึง
อ๋อ
คือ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 ต้องเอาต้องเอาตัวเราเป็นหลักล่ะเพราะเราต้องอยู่กับเขาอะ
แต่ถ้าเกิดกินแล้วไม่เป็นนะ
ถูกไหม แล้วผมไม่สนใจใครนะเพราะว่ามึงไม่ได้มาดูกูดูอยู่ ใช่ไหม
แต่ก็จะว่าว่าแล้วถ้าเกิดมันกินไม่ดีกับสมองให้ทำไม
เขาเขาเขาไม่เกี่ยว ก็เรื่องเรื่องของคนอื่นไม่เรื่องผมมึงไม่ได้มึงก็มึงก็ไปดู
ไม่แล้วแต่เราเราก็รู้กับใจด้วยไงคะ
ไม่ไม่เกี่ยวกับรู้แก่ใจมันเขาเอาเอาเราเป็นหลักเลยเพราะเราเป็นคนดู
อ๋อ
อะไรที่เราคิดว่าเราโอเคเราทำอย่างนั้น
อ่าฮะ
ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยมันไม่โอเคไม่ให้กินเหล้าอ่ะคุณก็ไม่ให้เขากินดิก็เลิกถ้าคุณคิดว่าคุณโอเคอ่ะ
ไอ้เราก็มีความรู้สึกว่าเออเขากินแล้วมีความสุขให้เขากินไปนะ
อ้าวก็ก็นั่นนะก็คือเอาตัวคุณเป็นที่ตั้งสิ
อ่าฮะ
เอาตัวเราเป็นที่ตั้งเพราะเราต้องดูแลเขาไอ้คนอื่นที่มาวิจารณ์นะบอกมึงเอาไปดูแลเลยแล้วมึงจะทำอะไรก็เรื่องของมึง
เออเขาก็ไม่ใช่เชิงวิจารณ์หรอกค่ะแต่ก็ในในความหมายที่ว่าเออมันไม่ดีกินแล้วมันไม่
เอาก็นี่ไงเข้าใจว่าเนี่ยอย่างนี้เราต้องดูเราต้องดูแลเขาเราก็ต้องจัดอารมณ์เราให้มันสอดคล้องกัน มันเป็นทุกข์ร่วมนะคุณ
อืม อืม
ถูกไหมถ้าเกิดคนอื่นเขาบอกให้อย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้ดีมึงก็เอาไปดูดิแล้วมึงก็เดี๋ยวมึงก็ส่งกลับมาก็ได้
อ่าอ่า
เอออย่างนี้ดีกว่าถ้าถามผมนะไม่ต้องความเห็นเรื่องเหล้าดีไม่ดีเราไม่ต้องพูดมันรู้อยู่แล้ว
อ่าฮะ
ใช่ไหม
อืม
ไม่ต้องพูดเลยว่าเหล้าดีไม่ดีอ่ะ
<laughs> รู้อยู่แล้วว่าไม่ดี
รู้อยู่แล้วมันไม่ดีไม่ไม่ต้องมาพูดว่ามันดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยไม่ใช่แล้วมันคนละประเด็นแล้วนี่นี่เป็นเรื่องการบริหารจัดการคนที่เป็นอัลไซเมอร์โดยที่เราต้องเป็นคนดูแล ถ้าถามผมผมก็เอาตัวผมก็เอาตัวเป็นที่ตั้งอะดูแลแบบไหนผม happy ผมก็ดูแลแบบนั้นอะ ถ้าดูแลแล้วต้องล่ามโซ่ผมก็ล่ามโซ่อะผมบอกตรงอะ
อืม
อืม
อืมฮึ
เออใช่ไหมใช่ไหมเฮ้ยทำไงใครมาว่าหรือมามาว่ามึงเอาไปเลย ยินดี
อ่าฮะอ่า
เออเออเอางี้ดีกว่าเอาเอาเอาแบบผมนี่แหละผมเป็นคนมุทะลุดุเดือดอย่างนี้แหละ
<laughs>
<laughs> โอเคนะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
เอาจริงๆอ่ะเราต้องอยู่กับเขาอ่ะคุณณัฐพงศ์
ครับ
ถูกไหม
ใช่ใช่
เออเราต้องทุกข์กับเขาทุกข์ร่วมกับเขาอ่ะ
ครับ
แล้วเราจะไปเพิ่มความทุกข์เพราะคนอื่นมาวิจารณ์เราได้ยังไงมึงเอาไปมึงมาวิจารณ์กูมึงเอาไปเลย
อืม เออเออ
ยกให้
เดี๋ยว <laughs>